สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะ โอ้โห ช่วงนี้นะคะมีความรุนแรงนะคะพี่แชมป์
รุนแรงอะไรถ้าคุณดู
ก็อย่างนี้ไง
ช่องนี้เราเป็นช่อง 13 ช่องครอบครัวน้องๆดูอยู่เยอะผมต้องมี
ใช่แล้วค่ะ
action หน่อย เด็กเขาจะได้หัวเราะว่าพุชาฮู้พุชาเนี่ย
อ๋อ บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำอะไร
น่ารัก
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับเรื่องราวของเราก็ยังคงอัดแน่น
ใช่แล้
วันนี้ก่อนจะถึงช่วงของโอลิมปิกส์นะฮะนักกีฬาที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกส์เป็นคนแรกเกิดขึ้นเมื่อ
ว
20 ปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็คือทางด้านของสมรักคำสิงห์
อ๋อ
พี่บาสของเรา
ไม่ได้โม้
ผมชอบเสียงไหนลองพูดแบบพี่บาสสิ
ไม่ได้โม่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เขาต้องพูดแบบเสียงนี้
อ๋อ เสียงเขาใหญ่ๆไงพี่แชมป์แบบนี้
เดี๋ยววันนี้เขาจะบอกว่านักกีฬาไทยเนี่ยเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนกับเจียมเจียมเกินไปคือเขาไม่ได้พูดเยอะนะเขาเป็นคนพูดที่มีความมั่นใจแล้วก็คือความมั่นใจกับโม้เนี่ยบางครั้งอาจจะต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังเดี๋ยวค่อยไปอธิบายเบรก5แล้วกันเพราะนี่แค่เกริ่น
อืม เกริ่นไว้ก่อน
ส่วนช่วงของวิวเองก็น่าสนใจอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ผมชอบส้มตำไก่ย่างเนี่ยคุณหัดไปกินอะไรที่มันแบบบ้านๆหน่อย
อ้าว แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ
เอาวันนี้เลยเหรอ
ถูกต้องไปมาเลยไปมาเลย
ไอ้ที่ผ่านมา
ร้านอีสานสเตชันค่ะพี่แชมป์
สถานีต่อไป
ถูก
อีสาน
station next station แน่นะใช้ได้
นี่ ตั้งแต่ ใครอยู่รายการนี้สำเนียงดีทุกคน
ซึ่งร้านนี้นะคะไม่เหมือนกับร้านส้มตำธรรมดาแล้วการตกแต่งร้านนะ
โอ้ชอบ
สามารถถ่ายรูปเล่นได้เลย เหมือนกับว่าแบบสไตล์วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาต้องแบบพอเข้าไปก็ต้องแบบถ่ายรูปเล่นร้านสวยมุมนู้นนี่ร้านนี้มีทุกอย่างแล้วแบบว่าตำส้มตำเองด้วยก็ได้
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงขอเขาด้วยก็ได้บอกว่าขอรสชาติแบบนี้แบบนี้ขอเขาได้เลย
ขอไปตำเองเงี้ย
ใช่วิวไปตำเองด้วยวันนั้นอะอยากจะเก็บให้พี่มาชิมจริงๆเลย
แล้วเป็นไง ครับ
กลัวพี่ท้องเสีย
แล้วก็คุณผู้ชมเช่นเคยครับช่วงของวิวจัดไป
ค่ะ
เธอชื่อนะวิวจัดให้
วิวจัดให้เพราะว่าแชมป์สั่งมาให้จัดไป
ดี
ค่ะ
ก็มีมาแจกไปกินฟรีมีอีกใช่ไหม
แน่นอนในวันนี้
ส่วนเบรก 2
ใช่แล้วค่ะกับจัดไปไอที 24 ชั่วโมงกับพี่เอิญปานระพีค่ะสาวสวยประจำรายการของเรานั่นเองเขาก็จะมีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับไอทีค่ะ
แต่มาช่วงแรก Hot of the Week
เครียดเลยใช่ไหมพี่
ไม่ Hot of the Week เนี่ยมันเป็นเรื่องของประเด็นร้อนของสังคม
อ๋อ
แต่เราจะไม่ใช่แค่มารายงาน
ค่ะ
เราไม่ได้แค่นำมาเล่าแต่เราจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อะไรจากมัน
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์นี้มีชื่อเรื่องหัวข้อว่าสัตว์ น่ากลัวแต่คนน่ากลัวกว่า
อืม
อย่างเวลามีสัตว์เนี่ยคือสัตว์มันก็ควรอยู่ในป่าถูกไหมคนก็ควรอยู่ในบ้านแต่พอมันมีสวนสัตว์มนุษย์เนี่ยทั้งข้อดีข้อเสียมนุษย์เนี่ยจะมีวิธีคิดว่าจะทำอะไรให้มันตื่นเต้นเร้าใจยิ่งยิ่งขึ้นสมัยก่อนสวนสัตว์สัตว์ก็อยู่ในกรงถูกไหม
จริง ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หลังๆก็มีอย่างซาฟารีเวิลด์เงี้ย
ค่ะ
หรือว่าซาฟารีตามแอฟริกาก็คือเราขับรถเข้าไปในป่าแต่หลังๆเนี่ย
เดินเข้าไปได้เลย
มันชักจะเริ่มไปไกลเกินแล้ว
ค่ะพี่แชมป์
หลังๆเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูรูปนี้นะฮะรูปนี้เนี่ยคือที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
โอ้ ค่ะ
คือคุณจะสามารถลงไปดำน้ำแล้วใกล้ชิดกับจระเข้ได้ขนาดนี้
จระเข้ ใกล้มากเลยนะพี่แชมป์โอ้
แล้วล่าสุดเนี่ยไอ้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของประเทศไทยเองเนี่ย
ค่ะ
เรื่องไอ้เข้นี่แหละ
โอ้โหดังมาก
มันมีอะไร
คนพูดถึงเยอะมากค่ะอาณาจักรช้างพัทยา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับจระเข้ฮะ
ที่นี่นะคะเป็นการล่องแพค่ะพี่แชมป์ตกจระเข้ซึ่งที่นี่นะคะคือจัง
ตกจระเข้เนี่ยคือไม่ใช่ตกขึ้นมากินนะ
ไม่ใช่
คำว่าตกจระเข้ก็คือมันก็เอาอาหารแล้วก็ให้มันกินใช่ไหม
ป้อนป้อนให้จระเข้ได้ทานใช่แล้วค่ะที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะทั้งหมดนะคะที่นี่มี2บ่อค่ะพี่แชมป์คุณผู้ชมแล้วก็ในบ่อน้ำเนี่ยพูดได้เลยว่ามีจระเข้ประมาณ
ป้อนข้าวโอเค
3,000 ตัวเยอะนะ 3,000 ตัวซึ่งความยาวของเรือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6เมตรความกว้างประมาณ 2.5 เมตรนักท่องเที่ยวนะคะลงได้ครั้งละ15คนเท่านั้น
ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็โดยในเรือนะคะมีผู้ดูแลเนี่ยอยู่2คนก็คือคนแรกก็คือคนขับคนที่2ก็คือคนที่ดูแลนักท่องเที่ยวแล้วก็ล่องแพตกจระเข้นะคะได้รับความนิยมมากเลยพี่แชมป์คุณผู้ชมค่ะจากคนจีนชอบมาก
คนจีนเขาชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เสี่ยวนะ
คุณ กล้าลงไหมล่ะแพเงี้ย
เออหนูกลัวถังมันแตก
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบจระเข้มาก
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะตอนที่ไปเขาเรียกตกจระเข้ใช่ไหมแต่สมัยก่อนผมไม่ได้ตกนะเวลาผมไปฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ย
โยนเนาะโยน
มันจะโยนซี่โครงไก่ใช่ไหมแต่หลังๆไม่ค่อยกล้าไปเพราะว่า
ส
พื้นมันเป็นพื้นไม้แล้วบางครั้งเดินเดินไปรู้สึกมันจะบางรูมันเล็ก
ผู้
บางรูมันก็ใหญ่ๆซึ่งความน่ากลัวเทียบกับบ่อที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นะฮะอันนี้เนี่ย
อื ม ค่ะ น่ากลัวกว่านะใช่ว่าแบบล่องอยู่ในน้ำพี่แชมป์คิดดูสิถ้าเกิดมันรั่วหรือมันแบบพลิก
น่ากลัวมากนะ หรือไม่ไอ้เข้ถ้ามันเอาจมูกปึ้งปึ้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
โอ้ย โอ้
แล้วคุณรู้ไหมจระเข้มันโดดได้นะคือมันสามารถกระโดดซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพอันนี้คือผมคุย2เรื่องนะคือสถานที่ที่ผมเคยไปก็คือฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
อย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่นั่นเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นรูปหรือเห็นภาพเนี่ยก็คือมันจะเป็นเหมือนกับเป็นสะพานอะ
ค่ะ
สะพานสูงสูงสูงและไอ้เข้มันก็อยู่ในบ่อดูแล้วยังไงก็ไม่คิดว่ามันน่าจะกระโดดขึ้นมากัดเราได้แน่นอน
อ่านึก นึกออกค่ะ เพราะสูง
พอสูงแต่ปรากฏว่ามันสามารถกระโดดขึ้นมาได้ประมาณครึ่งทางไงนะ
อ่ะ รอ ไว้
ฉะนั้นถ้าเกิดที่มันเคยกระโดดครึ่งทางมากระโดดกับไอ้แพเนี่ย
โอ้โห
มันน่าจะกระโดดเข้ามาในแพได้เลยนะ
เพราะว่าดูจากแพนะคะพี่แชมป์ไม่ได้
มันใกล้ชิดมากอ่ะ
มันไม่ได้สูงอะไรมากนะคะ
มันใกล้ชิดมากแล้วก็จุดนี้เนี่ย
เสียว
เดี๋ยวเราจะมา คุยกันต่อ
ค่ะ
ว่าพอเราไปทำอะไรใกล้ชิดกับสัตว์อันตรายคือไอ้เข้มันควรอยู่ในน้ำ
ค่ะ
หรือมันควรอยู่ในสวนสัตว์ก็โอเค
ใช่
แต่การนำมาทำเป็นธุรกิจอะจ่ายตังค์และใกล้ไอ้เข้สมมติไอ้เข้มันดันไปกัดใครตายเนี่ย
อ๋อ โอ้
คนส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่า ไอ้เข้มันก็ควรอยู่ในที่ของมันคนก็ควรอยู่ในที่ของคนคนก็จะไปคิดว่าโอ้โหไอ้เข้มันโหดนะฉะนั้นเจอมันต้องฆ่ามันโน่นนี่นั่น
อ่า
ทั้งนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะพูดภาษาชาวบ้านว่าก่อเรื่องเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนแต่ล่าสุดก็บอกเห็นภาพเขาบอกโดนปิดไปแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะก็ถูกสั่งปิดปรับปรุงค่ะชั่วคราวเพราะว่ากรมประมงนะคะสั่งให้แก้ไขเพิ่มระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมค่ะพี่แชมป์ซึ่งในการลงแพนะคะเขาบอกว่ามันอันตรายไง
ครับ
ก็คือดูจากแพก็เห็นแล้วเนาะเราก็ไม่กล้าลงนะ
จ่ายผมล้านหนึ่งนี่ก็ไม่กล้าขึ้นนะฮะ
เออเขาก็บอก
จ่ายล้านหนึ่งเดี๋ยวคุยกันได้
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอาจจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้เลยสั่งปิดปรับปรุงค่ะในระยะเวลา90วันนะคุณผู้ชม
เข้าใจแหละมันก็คงจะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล
ค่ะ
แต่ว่าความเสี่ยงแต่ในเมื่อนักท่องเที่ยวกล้าจะเสี่ยงธุรกิจมันก็เปิดได้
ใช
คือผมม่องว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะนำมาคุยกันเพราะผมคิดว่าในสังคมที่พัฒนามากๆอย่างในตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าคงจะไม่สนับสนุนเรื่องอะไรแบบนี้เยอะ
อืม
นะครับคุยกันถึงเรื่องประเด็นนี้เพราะหลังๆสัตว์เนี่ยถูกนำมาหากินกันเยอะ
ค่ะ
แล้วมนุษย์เองก็ตกเป็นเหยื่อของไอ้ธุรกิจแบบนี้
ค่ะ
ตัวเราเองก็เคยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้และเปิดโลกอีกใบหนึ่งของผมเนี่ยก็คือโรงเรียนนานาชาติ
อืม
ผมจำได้แม่นเลยตอนนั้นผมอยู่ป .5 หรือป .6 เนี่ย
ค่ะ
เราไปสวนสัตว์กันสิ่งแรกที่โรงเรียนสั่งก็คือบอกว่าห้ามถ่ายรูปกับเสือ
ทำไมอะคะ
คือสวนสัตว์เนี่ยแน่นอนมันจะมีเสือบางตัวอยู่ในกรงถูกไหมแล้วมันก็จะมีเสือบางตัวเนี่ย
อ่ามา ไว้โชว์
เอาไว้โชว์มันจะล่ามโซ่ไว้
แบบ อ่า
หลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีธุรกิจมันก็เอาลูกเสือมาป้อนนมเคยเห็นไหม
แล้วเขาก็เก็บตังค์เพิ่มด้วยนะ
เก็บตังค์เก็บตังค์สาเหตุที่คุณครูผมนะตอนนั้นเนี่ยบอกว่าอย่าไปถ่ายกับมันเนี่ยเพราะเขาบอกว่าเสือเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในป่ามันก็ทุกข์พอแล้วแล้วถ้าเกิดคุณไปสนับสนุนในการไปถ่ายรูปกับเสือ
อืม อ๋อ
มันจะเป็นการกระตุ้นให้สวนสัตว์คิดว่าอ้าวโอ้มันทำเงินเยอะ
ได้รายได้ตรงนี้
ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องให้มันอยู่ในป่าไม่ต้องให้มันอยู่ในกรงเอามันออกมา
อันตรายนะ
ข้อมูลที่ผมได้เนี่ยจากคนที่เขาเป็นคนถ่ายรูปเป็นคนคุมเขาก็บอกว่าคือเสือที่โดนล่ามโซ่แล้วมาถ่ายรูปนี่มันไม่เหมือนเสือที่อยู่ในกรงนะบางครั้งอาจจะต้องมีการถอนเขี้ยวถอนเล็บให้อาหารที่พิเศษกว่าตัวอื่นๆเพื่อที่จะทำงานได้ก็ความหมายที่แปลได้ก็คืออาจจะต้องให้อาหารที่มัน
ค่ะ อ๋อ
เหมือนกับให้มันง่วงอ่ะเธอเคยไปถ่ายกับเสือตัวไหนที่มันคึกปะล่ะแบบ
หนูไม่เคยถ่ายนะ ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าในกรงอ่ะ
ถูกไหม ส่วนใหญ่มันก็จะส่วนใหญ่แต่ในกรงมันจะแบบเดินเดินถูกไหมแต่คุณสังเกตไหมว่าเสือเวลามันที่มันโดนล่ามมันจะแบบ
คือ ใช่ใช่มันแบบถ่ายง่ายจับง่ายใช่เคยเห็นเด็กถ่ายแต่หนูไม่เคยนะ
คำถามก็คือแล้วมันเป็นอย่างนั้นโดยที่ธรรมชาติมันไม่ได้เป็นเพราะอะไร
ไม่น่าใช่อืม
นะ อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมต้องเลิก ทำบุญผ่านทางบาป
อื
ผมไปสวนสัตว์ผมจะเลิกหมดแล้วถ่ายรูปกับเสือผมจะไม่ถ่ายแล้วมันเป็นเรื่องที่ลึกเหมือนกันนะ
ม ค่ะ
คือบางครั้งเราไปถ่ายเราไม่ได้คิดอะไรมากเราคิดซะว่าเราคิดว่าเราทำบุญซื้อนมเลี้ยงเสือแต่คนที่รักสัตว์ก็บอกคุณกำลังสนับสนุนให้สวนสัตว์นำสัตว์ออกมาจากกรงถอนเขี้ยวถอนเล็บมอมยามันเพื่อจะทำเงินเพิ่มขึ้น
สนุก อืม หรือว่าง่ายๆก็คือว่าเวลาช้างเดินอยู่ข้างถนนเราก็ไปให้กล้วยเขาไงพี่
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง
เหมือนกันเด็ก
ฉะนั้นถ้าคุณรักช้างคุณรักสัตว์คุณต้องกัดฟันแล้วคุณไม่ต้องห่วงครับถ้าช้างพวกนี้มันไม่มีอะไรกินเดี๋ยวมันเอากลับไปคืนป่าเอง
ใช่ถ้ามันมีรายได้
นะครับ หรือแม้กระทั่งสุนัขหลังๆผมก็เข้าใจนะคือผมมาเลี้ยงสุนัขสมัยก่อนเนี่ยเวลาผมฟังคนว่าเอ้ยไม่ชอบสุนัขข้างถนนเลยผมไม่โกรธนะแต่เวลามีอะไรผมจะถามก่อนว่าทำไมคนก็ชอบทำบุญผ่านทางบาป
อืม
คือทำบุญแบบไม่สุดเอาข้าวไปเลี้ยงมันแล้วก็จบ
เฮ้ยบางทีแบบมีแกงกระทุ่งกะทิคลุกข้าวให้มันกินด้วยนะหนูเคยเห็น
คือเวลามองต้องมองเป็นระบบแบบนี้คือคนที่ผิดที่สุดคือคนที่เอามาปล่อย
ค่ะ
บางคนบ่นว่าเลี้ยงแต่ไม่รอดอยู่แล้วดันจะไปเลี้ยงสุนัขพอเลี้ยงไม่ได้เสร็จก็ไม่ทำหมงทำหมันมันมีลูกก็ไปปล่อยพอไปปล่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหา step 2ก็คือถ้ามันไม่อยู่ก็จบปัญหาถูกไหมไม่
ค่ะ
ไม่ไปกัดคนมั่วซั่วเพราะคุณไม่เลี้ยงมันถึงที่สุดเลี้ยงที่สุดคือฉันรักสัตว์ฉันเอาไปเก็บไว้ที่บ้านฉันฉีดวัคซีนมันฉันทำหมันมันอันนั้นดี
เลี้ยงไปเลย
บางคนท่านดี เทข้าวให้หมากินพอมันกินเสร็จปัญหาแรกมันก็อึเละเทะมันอึเละเทะเสร็จปุ๊บมันก็มีบางคนเนี่ยชอบไปเตะมันหรือไปทำร้ายมันแล้วประเทศเรามันไม่มีความแฟร์พอหมามันโดนคนเตะมันก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร
อาหารมา ใครเตะ
บางครั้งมีเด็กไม่รู้อิโนอิเนมันก็ไปกัดเด็ก
ก็กัดเลยอ๋อ
นี่ไงบางครั้งมันเกิดขึ้นจากการทำบุญผ่านทางบาปของคนที่บอกไปเลี้ยงถ้าจะเลี้ยงเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลยครับไม่ใช่ว่าแบบไปเลี้ยงแค่นั้นแล้วถือว่าตัวเองทำบุญคุณกำลังทำบาปแต่ไม่บาปเท่าคนที่เอามาปล่อยบางครั้งผมแล้วก็คนรักสัตว์เห็นก็ปวดหัว
เอามาปล่อย เลี้ยงเนาะ
ฉะนั้นนี่ก็คือ Hot of the Week
โอ้โหมันมาก
ถ้าคุณพูดซะแล้วว่าโลกวันนี้ยังเลี้ยงตัวเองไม่รอดแล้วคุณจะไปเลี้ยงสุนัขหรือคุณจะไปมีลูกเพื่ออะไรฉะนั้นคุณจะเห็นว่าประเทศที่พัฒนาผมย้ำนะครับประเทศที่มีปัญหาเรื่องการเงินน้อยที่สุดจะเป็นประเทศที่มีลูกน้อยที่สุดจะเป็นประเทศที่เลี้ยงหมาเต็มที่ก็แค่ตัวเดียวเพราะเขาไม่เน้นจำนวนแต่เขาเน้นคุณภาพแต่ประเทศที่เป็นหนี้เยอะสุดประเทศที่ลำบากที่สุดจะเป็นประเทศที่มีลูกเยอะที่สุดและเลี้ยงสุนัขมั่วซั่วที่สุดมีปัญหาสังคมมากที่สุด
รอดได้ยังไง ค่ะ มากที่สุด
นี่คือ Hot of the Week
โอ้โห
ที่เกิดขึ้นจากจระเข้มาสู่สัตว์ ที่ถูกนำมาหากินมาสู่ปัญหาสุนัข
อืม ค่ะ
มาสู่เรื่องการทำบุญผ่านทางบาป
โอ้วันนี้เป็น Hot of the Week ที่สุดยอดมากๆร้อนเลยเหรอ
นี่ร้อนเลยเนี่ยคุยนะร้อนเลยเนี่ย ประเด็นมันร้อน สนุกสนานกันช่วงหน้าเป็นไง
ใช่แล้วค่ะ ช่วงหน้าค่ะ จัดไป IT 24 ชั่วโมงกับพี่เอิญปานระพีค่ะ แล้วต่อจาก IT เสร็จปุ๊บอย่าลืมนะคะ ดูเบรกวิวค่ะ กับวิวจัดให้ค่ะ ร้านอาหารอีสานสเตชัน
แซ่บแซ่บ
จะแจกฟรีเลยติดตามชมให้ดีๆค่ะ ในช่วงหน้าค่ะ
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free ยามาฮ่า